ครับก่อนอื่นกับผมแอดเคนเคนก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มื้อนี้แอดเคนเคนก็ จะพาพี่น้อง ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับฮานอย รอบเย็นนะครับ ฮานอยสามรอบ มีฮานอย พิเศษออกก่อนครับแล้วก็ฮานอยรอบปกติออก หก หกโมงครึ่งครับแล้วก็ตามด้วยฮานอย วี ไอ พี นะครับสามรอบติดนะครับ มื้อนี้เคนเคนก็มี แนวทางมาแนะแนว พี่น้องทุกท่านนะฮะ ท่านใด ที่ตามเคนเคนประจำก็คงพอจะรู้ว่า แนวทางของแอดเคนเคน ผ่านมาผ่านนะครับกะมื้อนี้กะขอเชิญชมตาม ที่แอดเคนเคน ได้ คำนวณไว้ได้เขียนไว้กะ ขอเชิญติดตามได้ต่อไปนี้เลยครับ เชิญครับ